ทีวีสมัยนี้นะครับเราสามารถ stream เกมแบบนี้ขึ้นจอได้โดยที่ผมไม่ต้องต่อสายอะไรเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากแชร์หน้าจอมือถือนะครับขึ้นทีวีจอใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับทำได้ง่าย ๆ เลย วิธีการแชร์หน้าจอเนี่ยไม่ยากนะครับทำตามง่ายๆแบบนี้เลยนะครับขั้นแรกให้เรามาที่หน้าจอ Home นะครับแล้วก็เข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KaiLink ตัวนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะ พอมันขึ้นแบบนี้นะครับให้เรามาที่ตัวมือถือนะ ที่มุมขวาบนครับให้เลื่อนลงมาแบบนี้นะครับแต่ละรุ่นของมือถือจะไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับหลังจากนั้นหาคำว่าเมนูฉายแบบไร้สายนะครับ เครื่องผมก็จะเป็นแบบนี้เราก็กดไปเลยครับ มันจะทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับ ซึ่งทีวีก็ชื่อว่า W Worldtech ที วี เนาะเราก็กดไปเลยครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถ stream หน้าจอมือถือไปที่ทีวีได้แบบอัตโนมัติโดยแบบไร้สายได้แล้วนะครับ และทีวีรุ่นนี้เป็นสมาร์ททีวีขนาด สี่สิบสาม นิ้วนะครับ เราสามารถดูหนังฟังเพลงดูทีวีธรรมดาผ่านตัวทีวีได้เลยไม่ต้องต่อสายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจไงอยากนั่งไกลๆนะครับ ก็สามารถ stream หน้าจอนะครับขึ้นไปที่ทีวีได้นะครับ สมมุติผมจะดู YouTube นะ ผมก็เปิด YouTube ผ่านมือถือครับ แล้วก็ stream หน้าจอขึ้นไปอ่ะแค่นี้เราก็จะได้หน้าจอใหญ่ ๆ เอาไว้ดูทีวี ดูหนังดู YouTube ได้แบบสบายๆแล้วนะครับ แล้วผมอยากให้ดูนะครับ หน้าจอตัวนี้เขาให้สีสันค่อนข้างคมชัด แล้วก็หน้าจอคมชัดระดับ Full เอช ดี นะ ถ้าเกิดใครสนใจทีวีรุ่นนี้นะครับ ทีวีรุ่นนี้สามารถผ่อนชำระได้ตกเดือนละไม่ถึง พัน นะครับ ถ้าใครอยากได้ทีวีจอใหญ่ๆนะครับ เอาไปไว้ดูที่บ้านเป็นสมาร์ททีวีดูหนังได้แล้วก็ stream มือถือเข้าไปทีวีได้นะครับ ลองดูสมาร์ททีวีจาก Worldtech นะ ผมปักพิกัดทีวีไว้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่าง ลองกดเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ ผ่อนได้ด้วยนะครับ ตกเดือนละไม่ถึงพันครับ